สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับกับผมนะครับขวัญชัย Live and Sound นะครับเป็นช่องใหม่นะครับ ก็ยังไงก็ ฝากพี่น้องนะครับ และก็ FC ทุกท่านนะครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับ ช่องใหม่นะครับ ช่องขวัญชัย Live and Sound นะครับ วันนี้ก็มา บอกนะครับพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ หลายท่านนะครับทักเข้ามาถามผมนะครับ บอกว่าอาจารย์ครับ ช่องอาจารย์ทำไมไม่ทำคลิปลงนะครับ อาจารย์หายไปไหนนะครับ ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ ผมก็พยายามทำซาวทำอะไรเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะ หยิบยื่นแล้วก็แนะนำให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ได้นำไปใช้งานจริงนะครับ ได้นำไป ประยุกต์นะครับ ปรับแต่งนะครับเกี่ยวกับงานดนตรีหรืองานคาราโอเกะของท่านนะครับ แล้วก็ เหตุผลนะครับที่ผมได้ เอ่อเขาเรียกว่า ได้หยุดนะครับ ในการทำคลิปนะครับ ไปสักพักใหญ่ๆนะครับ ก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะครับพอดีเอ่อพอดีว่า ทาง YouTube นะครับ ก็ได้ เขาเรียกว่าระงับนะครับ ระงับช่องผมไว้ชั่วคราวนะครับ ผมก็เลย ไม่สามารถที่จะทำคลิปนะครับ ให้ พี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ยังไงก็ต้อง ต้องขอโทษและขออภัยนะครับ พี่น้องและก็ FC ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ มีพี่น้องนะครับ แล้วก็ FC หลายท่านนะครับ แล้วก็ทักเข้ามาหาผมบอกว่าอาจารย์ครับ ในการปรับเสียงให้หนา เราจะใช้ปลั๊กอินอะไร เราจะใช้โปรแกรมอะไรนะครับ เดี๋ยว ยังไงนะครับพรุ่งนี้นะครับ ผมจะทำคลิปให้นะครับ พยายามที่จะตอบคอมเมนต์นะครับพี่น้องและก็ FC ทุกๆท่านนะครับ ให้จบเลยนะครับ ให้จบเลยนะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะ หยิบยื่นหา ปลั๊กอิน แล้วก็โปรแกรมอะไรต่างๆนะครับ มามอบให้พี่น้องและก็ FC ทุกท่านนำไปใช้งานกันนะครับ แล้วก็ยังไงนะครับ ฝากพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ สั่นกระดิ่งไว้ เวลาผมมีปลั๊กอินแบบนี้ เวลาผมมีความรู้เทคนิคอะไรต่างๆนะครับ ผมจะมาหยิบยื่นให้พี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับ ได้นำไปใช้กันนะครับ วันนี้ก็มาบอกนะครับ บอกพี่น้อง FC ทุกท่านก่อนนะครับ ยังไงก็ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมทางช่อง YouTube นะครับ ยังไงก็ กลับมานะครับ ช่วย ช่องใหม่ของผมด้วยนะครับนะครับ เราจะร่วมกันพัฒนานะครับ ในการ เขาเรียกว่าในการทำซาวด์นะครับ ในการทำชิ้นดนตรีอะไรให้สมจริงมากขึ้นนะครับ วันนี้ ผมขวัญชัย Live and Sound นะครับ ยังไงต้องขอตัวจากลาพี่น้องและ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ